อ่ะหันหน้ามาทางคุณครูลูก เด็กๆหันหน้ามาทางคุณครู เก่งมากนะคะอ่ะ พนมมือก่อนลูก เราเจอกันวันแรกอ่ะเด็กชายหันหน้ามาทางนี้นะลูกนะเฮ้ยสแปม อ่ะพนมมือ เมื่อกี้คุณครูสอนในเรื่องของการไหว้แล้วใช่ไหมลูกใช่ไหมคะอ่ะธรรมะสวัสดีค่ะคุณครู ธรรมะธรรมะหนึ่งสองสามธรรมะสวัสดีค่ะคุณครู ถ้าผู้ชายให้พูดคำว่า ครับ ผู้หญิงให้พูดคำว่า อะไร คะ ค่ะเก่งมากเลยนะคะอินดี้เก่งมากปรบมือ ปรบมือ ปรบมือ ยาวียาวีสนใจคุณครูลูกปรบมือ ปรบมือ ปรบมือโอเคแสดงว่าทุกคนฟังคำสั่งครูรู้เรื่องอ่ะเอามือวางไว้บนตัก เอามือวางไว้บนตัก เดี๋ยวเพลงแรกคุณครูจะสอนเพลงสวัสดี แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะเคาะจังหวะให้ก็ต่อเมื่อเด็กๆทุกคนร้องเพลงได้แล้วนะคะอ่ะพร้อมกันสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกันทำมือเหมือนครูด้วยเธอและฉันพบกันแล้วสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับใช่ไหมคะเราเจอกันเราต้องทักทายด้วยการทำไมคะลูก ทำไมคะ คุณนายโมเดลนั่งให้ดีค่ะคุณลูกหนูเป็นผู้หญิงหนูต้องนั่งให้เรียบร้อยนะคะเอามือวางไว้ตรงนี้ค่ะโอเคเก่งมากเยี่ยม very good very good แปลว่าดีมากแสดงว่าคุณครูชมว่าดีมากเยี่ยมทุกคนทำเยี่ยมสิทุกคนทำเยี่ยมสิ โอเคเก่งมากอันซีนเก่งมากลูกอ่ะ มาร้องเพลงพร้อมๆกันทำท่าตามคุณครูด้วยนะคะ1 2 3สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกันเธอชี้ไปที่เพื่อนลูกชี้ไปที่เพื่อนเธอและฉันพบกันแล้วสวัสดีสวัสดี ค่ะสวัสดี โอเค อ่ะช่วยครูร้องหน่อยได้ไหมเดี๋ยวคุณครูเสียงแห้งนะเดี๋ยววันนี้ไม่มีเสียงสอนหนูนะลูกอ่ะร้องนะ1 2 3สวัสดีสวัสดีทำมือไปด้วยวันนี้เรามาพบกันอ้าวเธอ และฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี โอเคชัดชัยหันหน้ามามองคุณครูนี่ มองคุณครูชัดชัยมองคุณครูนะครับอ่ะ เด็กๆเคยฟังนิทานไหม เคยฟังนิทานไหม เออเคยครับเคยค่ะ โมเดลนั่งให้ดีอ่ะ เห็นไหม ในภาพนี้นิทานคือตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ หมีภาษาอังกฤษว่า bear ออกเสียง bear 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 คือ bear คืออะไรลูกอันซีน หมี bear คือหมี bear มันคือหมีนั่นเองหมีมันอยู่ที่ไหนอะ
มันอยู่ที่สวน
มันอยู่ในสวนโอ้ยอย่างนั้นบ้านเราก็มีหมีเยอะสิหมีมันอยู่ที่ไหนหมีมันอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่สวน
สวนไหนอะสวนอะไรลูก
สวนที่มัน
สวนอะไร สวนนี้มันมีป่าหรือก็คือ ป่านั่นเองใช่ไหมคะถ้ามันมีต้นไม้เยอะๆมันมีสัตว์ป่าเนี่ยแสดงว่ามันคือป่าเป็นที่อาศัยของสัตว์ที่ทำไมคะ
ที่มันดุร้าย
เก่งมากสัตว์ที่มันดุร้ายปรบมือให้โมเดลหน่อยนะคะปรบมือให้โมเดลหน่อยโอ้เก่งจังเลยอ่ะสแตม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 อันนี้คือตัวอะไรคะ หมี ไหนพูดคำว่าหมีสิ หมี เออหมีเป็นสัตว์ที่ทำไมลูกโมเดลดุร้ายหมีเป็นสัตว์ที่ทำไมเปเปอร์ดุร้ายหมีเป็นสัตว์ที่ทำไมชัดชัย ดุร้ายหมีเป็นสัตว์อะไรลูกยาวีดุร้ายหมีเป็นสัตว์อะไรอันอินดี้ ดุร้ายหมีเป็นสัตว์อะไรลูกอันซีน ดุร้ายเพราะฉะนั้นเราเอาหมีมาเลี้ยงในบ้านได้ไหม ไม่ได้หรอกเพราะว่าหมีอ่ะมันต้องกัดเราแน่ๆเลยใช่เปล่าโอ้แล้วเราอยากเลี้ยงมันไหมอ่ะ ไม่อยากอ่ะ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วปกติครูจะต้องบอกชื่อคนที่เขาอ่านให้ฟังก่อนนะแต่ว่า วันนี้เราวันแรกไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูค่อยๆสอนเรียนรู้กันไป สวัสดีครับคุณดอกไม้อุ้ยหมีทักทาย ทักทายดอกไม้สวัสดีครับแสดงว่าหมีตัวนี้เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายเพราะเขาพูดคำว่า
ผู้ชาย
ครับใช่ป่ะถ้าเขาพูดคำว่าค่ะเนี่ยแสดงว่าหมีตัวนี้เป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
พูดคำว่าค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะเป็นหมีผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เออ ใครตอบได้
หนู
อันซีนอันซีนบอกที่ว่าถ้าเป็นพูดคำว่าค่ะเนี่ยผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายเหรอ
ผู้หญิง
ผู้หญิงถ้าพูดคำว่าครับเป็นผู้ ใช่ถ้าพูดคำว่าข้าเป็นผู้หญิงนะมีตัวนี้เขาพูดคำว่าครับแสดงว่าเขาเป็นผู้ชาย
ผู้หญิ ง
นี่ต่อไปดูซิ สวัสดีครับคุณนกกระจอกอุ้ยรู้จักนกกระจอกเปล่า รู้จักนกกระจอกป่ะ
หนูรู้จัก
นกกระจอกมันร้องไงอะ มันร้องไงคะ จิ๊บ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 ใช่ป่ะหรือร้องจอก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  ร้องไง ร้องไง เฮ้ยเหมือนเลย แสดงว่าเป็นนกมาก่อน <laughs> โมเดลเป็นนกมาก่อนหรือเปล่า ต่อไป
เดี๋ยวรถ
สวัสดีครับคุณแมวแมวภาษาอังกฤษว่า
หยุดรอ แมวที่บ้านหนูก็มีเยอะมาก
cat cat ออกเสียง cat
แม่เป็นผู้หญิงแต่ก็เป็นผู้หญิง
cat โอ้ใช่แล้วเก่งมากเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยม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 กดไลค์กดไลค์อ่ะสวัสดีครับคุณแมวนะคะแมวน่ารักไหมอ่ะ
ครู
ฮะ
ที่บ้านหนูก็มีแมวเยอะมาก
สีอะไรอะลูกมีแมวสีอะไร
ดำ
อ่ะแล้วนี่สีอะไรนี่สีอะไรรู้ไหม อันนี้สีอะไร
ขาว
สีขาวอ่ะ
หนูก็มีแมวแบบนี้
แมวแบะฮะ อ๋อมีแมวเหรอ
หนู
อ๋อมีสีเหลืองด้วยเหรอ สแตมบอกที่บ้านมีแมวสีเหลืองด้วย
ตัวเมียที่เหลือง
อ่ะ ต่อไป
แบบเนี้ย
สวัสดีครับคุณหมา คุณหมาภาษาอังกฤษว่า dog
บ้า
dog
บ้า
ออกเสียงอักแรก dog
บ้า
dog
บ้า
dog แปลว่า
หมา
หมานั่นเองหมามาร้องไง
ฮอนฮอน
ห้อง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 แล้วถ้ามันหมามันร้องแบบเจ็บเป็นไง เอ็ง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 เปล่า อ่ะมันหอนยังไง
ฮอนฮอน
โอ้มันหอนอย่างนั้นนั่นเองนะคะหมาหอนแสดงว่ามันเจออะไรรู้ไหม
เจอแมว
เจอแมวหมาหอนแสดงว่ามันเจอตัวเมีย มันต้องเจอตัวเมียแน่ๆเลย
แมว
ฮะ ใช่แมวสีเหลืองก็มี
เจอแมวสีเหลือง
อ่ะแสดงว่าเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
แม่
หนาเนี่ยมันเจอแมวมันก็ต้องหอนออกมาใช่ไหมอ่ะต่อไปสวัสดีครับคุณอะไร
แพะ
เก่งมากคุณแพะคุณแพะนะคะคุณแพะโอ้ มีเขายาวเลย นะคะมีเขายาวเลย แพะภาษาอังกฤษว่า goat
บอก
goat goat คือ
แพะ
แพะนะคะ อ่ะต่อไป สวัสดีครับคุณฮิปโป ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ฮิปโปเนี่ยใครเคยเห็นฮิปโปบ้าง
หนู
มันอยู่นี่นะ
ที่ว่ายน้ำ
สวนสัตว์ใช่ไหมเด็กๆรู้จักสวนสัตว์ไหม ในสวนสัตว์มีสัตว์มากมายเลย
ว่ายน้ำ
แล้วก็อยากไปสวนสัตว์ไหม
อยากไป
อ่ะถ้าสมมติว่าระหว่างสวนสัตว์กับสวนน้ำเราอยากไปอะไรมากกว่ากัน อ่ะฮิปโป
หนูจะไป
ฮิปโปสแตมพูดสิ
ดูกระต่าย
ฮิปโปนะคะ ต่อไป
ผู้หญิงได้เสียกระต่ายสิ
ต่อไปโมเดลหันหน้ามาทางคุณครู สวัสดีครับคุณม้า ส่งจดหมายแสดงว่าคุณม้ามีอาชีพอะไร
บามู โนยาว
บุรุษไปรษณีย์ใช่ไหมคะ คุณมาร์คมีอาชีพเป็นบุรุษไปรษณีย์สมัยนี้
รถไฟ รถไฟ
ก็ยังมีอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเคอรี่ รู้จักเคอรี่ไหม รู้จักเคอรี่ไหม
จ้ะ
ส่งของอ่ะพ่อแม่เราเคยสั่งเคอรี่ไหม เคยไหมสั่งเคอรี่ส่งพัสดุเคยไหม เคยไหมคะ
เคย
เคยนะคะ อ้าว สวัสดีครับ คุณแม่ เจอแม่ตัวเองแล้ว แม่ตัวเองเป็นอะไรนั่นเอง เป็นอะไร
ไม่มี
เป็นหมีเหมือนกัน หมีภาษาอังกฤษว่า bear
แต่
bear ออกเสียงค่ะ bear bear นั่นคือหมีนั่นเอง ว้าวอุ๊ยน่ารักอ่ะ แสดงว่า เขารักกันไหม แม่กับลูกเขารักกันไหม น่ารักจัง น่ารักจัง โว้ น่ารักจริงๆด้วย
ทุกคน
รอเดี๋ยวก่อนสิลูก ไหนแม่หมีเขากำลังทำอะไรอยู่เด็กๆ
ตากผ้า
ตากผ้า ไหนใครเคยช่วยพ่อแม่ตากผ้าบ้าง ยกมือสิ
หนู
โอ้โห เยี่ยมมากเลย เก่งมากเลย เวลาตากผ้าเนี่ย
เคย
เขาต้องทำไมก่อน
แล้วหนูเอา
เอาไปทำอะไรก่อน
ไปใส่
ใส่อะไรลูก
ตัว
ใส่อะไรนะ
ใส่ตัว
ใส่เครื่อง ใส่ เวลาตากผ้าเราต้องทำไมก่อน สมมุติเราซักมาเสร็จแล้ว เราก็ใส่ตะกร้า ใช่ไหม พอใส่ตะกร้าเราก็เอามาใส่อะไร
ใส่
ใส่ไม้แขวน
ให้มันแห้ง
ไม้แขวนเสื้อ เก่งมากเปเปอร์ เราต้องใส่ไม้แขวนเสื้อ แล้วเราก็ไปแขวนที่หู ใช่ป่ะ แขวนที่หูตัวเองใช่ไหม เอาไปแขวนที่ไหน ราวตากผ้า เก่งมากค่ะ แขวนที่ราวตากผ้า แล้วในขณะที่เราตากผ้าเนี่ย เราต้องให้ผ้าโดนแดดไหม แดดมาจากอะไร
แดดมาจากแดดร้อน
แดดมาจากอะไรอะ อะไรที่มันทำให้แดดร้อน ข้างบนน่ะ sun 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 คืออะไร พระอะไร พระอาทิตย์ที่มันทำให้แดดทำไมคะ ร้อน แล้วก็สามารถทำให้เสื้อผ้าทำไมได้ แห้ง
ตอนนี้หนูมี
ถ้าเราตากผ้าแล้วไม่มีแดดเนี่ย เสื้อผ้าก็จะเหม็นอับ
คุณครู
ใช่ไหมคะ
หนูมีเสื้อกันฝนด้วยค่ะ
ขา ได้เลยลูก ได้เลยลูก อ่ะ ตอนนี้ แม่หมีเขาบอกว่ารอก่อนสิ อุ๊ย เจอใคร อ่ะ เด็กๆทายซิว่าเจอใคร
พ่อ
เจอพ่อหมีนั่นเอง สวัสดีครับ คุณพ่อ คุณพ่อกำลังไปไหนเนี่ย แต่งตัวหล่อไหม โมเดล อาชัยหันหน้ามาทางครูเร็ว แต่งตัวหล่อไหม หล่อกำลังไปไหน
ไม่รู้ไปทำงาน
เก่งมากกำลังไปทำงานนะคะ คุณพ่อกำลังไปทำงาน ว้าว จับลูกหมีอุ้มเลย สวัสดีคุณลูก Happy Ending ไหม Happy Ending อ่ะจบไปแล้วนิทานเรื่องนี้ นิทานเรื่องนี้ชื่อว่า สวัสดีจ้าเด็กๆนะคะ วันนี้เราเจอกันวันแรกเราก็ต้องรู้จักคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะคะอ่ะมาอีกเพลงอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งอ่ะอย่าไปเล่นกิจกรรมตามมุมไหมเดี๋ยวคุณครูจะพาไปเล่นอ่ะว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างในห้องของเรา แล้วเราก็จะแนะนำว่าเนี่ยมุมเนี้ยเราจะเล่นยังไง
เอาไว้
มุมนู้นเราจะเล่นยังไง เราจะเก็บของในตู้ไหนดี
ตู้
เนี่ยนี่คือตู้สมบัติของเรา เนี่ยคือตู้สมบัติของเรา
ตำรวจ
เดี๋ยวเราจะมีตู้ให้เด็กๆคนละ2ล็อกนะคะ ล็อกหนึ่งให้เก็บกระเป๋า ล็อกที่2ให้เก็บที่นอน โอเคไหม You understand?
ดูติดเบอร์สีน้ำเงิน
ถูกต้องค่ะ เรียบร้อยมากนะคะอ่ะสวัสดีพนมมือ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เอาใหม่เอาใหม่ช่วยร้องหน่อยสิครูเสียงแห้งแล้วเนี่ย เอาไม่สงสารครูเหรอ สงสารเปล่า
สงสาร
สงสารต้องช่วยร้องด้วย เอาหนึ่งสองสามสวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน อ้าว เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดี สวัสดี โอเค เราจะร้องงี้ทุกวันจนกว่าเราจะร้องได้นะคะ แล้วทำท่าให้ได้ด้วย อย่างสวัสดีทำไง สวัสดีทำไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอามือไว้ที่อกลูก ไม่เอาไปแยกจมูกด้วย ถ้าไปแยกจมูกนี่ผิดนะคะ ไม่ถูกต้อง การไหว้ไม่ถูกต้อง เอาไว้ที่อก เวลาเจอผู้ใหญ่ สวัสดีก้มหัวลงไป ก้มหัวลงไป ทุกคนก้มหัวลงไปลูก โอเค เก่งมาก เยี่ยม ตบมือให้ตัวเองหน่อย very good คุณครูชมแล้วว่าทำไมคะ คุณครูชมแล้วว่าทำไม อย่างเงี้ย very good
ลาติกูด
ออกเสียง very good
ลาติกูด
very good
ลาติกูด
แปลว่า ดีมาก ดีมาก โอเค ทุกคนนั่งรั้งต้องหันหน้าเข้าหาเพื่อน หันหน้าเข้าหาเพื่อน เรารู้จักชื่อกันหมดแล้วนะคะเมื่อเช้าเรามาแนะนำตัวชัดชายหันหน้าเข้าหาเพื่อนลูก ชัดชายหันหน้าเข้าหาเพื่อนเลยลูก ต่อไป คนแรกนะคะ สแตมยกมือ โอเค อ่ะทุกคนรู้จักสแตมยัง คนนี้ชื่ออะไร
สแตม
สแตมอ่ะต่อไปคนที่สองยกมือ โมเดล
โมเดล
อ่ะคนนี้ชื่ออะไร
โมเดล
โมเดล ต่อไปคนที่สามชัดชัยยกมือ
โมเดล
<laughs> รู้แล้วอ่ะชัดชัยยกมือ อ่ะคนนี้ชื่ออะไร ชัดชัย ต่อไปคนที่สี่เปเปอร์ยกมือ เก่งมาก คนนี้ชื่ออะไรคะ
เปเปอร์
เปเปอร์ คนที่ห้ายาวียกมือ คนนี้ชื่ออะไรคะ ยาวี คนที่หก อินดี้อินดี้ยกมือเร็ว คนนี้ชื่ออะไรเพื่อนๆ
อินดี้
อินดี้เก่งมาก ต่อไปอันซีนยกมือ ต่อไปอันซีนชื่ออะไรคะเพื่อนๆ อันซีนชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร อ้าว เอาคนนี้ชื่ออะไรเร็ว อันซีนคุกซาตอบเราด้วย ชื่ออะไร เปเปอร์บอกซิคนนี้ชื่ออะไรงี้
อันเซน
อันซีนนั่นเอง อ้าว เก่งมาก very good very good very good อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำมุมนี้ก่อน มุมนี้ชื่อว่ามุมของเล่น ของเล่นของใช้
ไม่มีที่
อ่ะท่องตามคุณครูก่อนนะลูกนะ ของเล่นของใช้
จะให้ทานอ่ะ
ยัง ท่องตามคุณครู ของเล่นของใช้ อ่ะพูดสิดังๆ ของเล่นของใช้
ขอได้ของใช้
สมุดดินสอ
สมุดดินสอ
เมื่อใช้แล้วหนอ ต้องเก็บให้ดี
ต้องเก็บให้ดี
เก็บเป็นหมวดหมู่
เก็บให้ดี
นั้นดูเข้าที หยิบนู่นหยิบนี่ หาง่ายจังเลย คุณชัดชัย คุณชัดชัยหันหน้ามาทางคุณครูก่อนนะลูกนะ คุณชัดชัยกินข้าวมาเปล่าเนี่ยเหมือนจะหมดแรงแล้วเนี่ย ทำไมเพื่อนเขาตั้งใจเรียนทำไมหนูไม่เรียนนะลูก อ่ะ เอาใหม่ ของเล่นของใช้
ขอได้ของใช้
โอ้ยเนี่ยคุณครูจะให้คะแนนคนที่พูดเก่งๆ ใครพูดเก่งๆท่องเก่งๆเนี่ยคุณครูจะให้คะแนนพิเศษเลย อ้าว โอ้เยี่ยมมาก
ขอแลกของใช้
ของเล่นของใช้
ขอแลกของใช้
สมุดดินสอ
สมุดดินสอ
เมื่อใช้แล้วหนอ ต้องเก็บให้ดี
ต้องเก็บให้ดี
เก็บเป็นหมวดหมู่ นั้นดูเข้าที หยิบนู่นหยิบนี่ หาง่ายจังเลย
หาง่ายจังเลย
เขาสอนว่าเราเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่จะเล่นอะไรก็แล้วแต่จะใช้อะไรก็แล้วแต่เราควรเก็บทำไมคะ เก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย อ้าวใครอยากจะเล่นมุมของเล่นมั่งลูก
หนู
อ้าวใครอยากจะเล่นมุมของเล่นมั่งยกมือ โอ้โห ทุกคนอยากเล่นหมดเลย แล้วหิวน้ำหรือยังดื่มน้ำยัง อยากดื่มน้ำยัง
หนูมีน้ำ
ถ้าอยากดื่มน้ำบอกคุณครูนะ
แต่หนูมีน้ำ
ได้
หนูดื่มน้ำ
ลงมือเล่นได้เลยลูก แต่เราต้องรู้จักรักษาของแล้วก็เก็บของเล่นให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
หนูดื่มน้ำ
ค่ะได้ค่ะได้
โอ๊ย
ไปอันซีนไปเล่นกับเพื่อนได้เลยลูก
น้ำ